สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Demon Hunter Shadow World นะครับ เกมนี้เป็นพรีเมียมนะครับใน Play Store แต่ตอนนี้มันให้โหลดฟรี ผมก็เลยลองโหลดมาเล่นดู ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง มากดเพื่อเล่น เริ่มต้นไปพร้อมกันนะครับทุกคน Let's go อืมอันนี้น่าจะเป็นแบบบอกนู่นนี่นั่นเนาะ ระเบิดมหากาพย์ ปาระเบิดเพื่อสร้างความเสียหาย อ้าวยังไม่ทันอ่านเสร็จเลย อันนี้คืออะไร ให้เราเลือกเหรอ เรายังไงวะ เป็นนักล่า rank S นะครับ อันนี้คือตัวเราเหรอ มีไหม อันนี้เป็น ก็นักล่าเหมือนกัน อันนี้เป็นผู้หญิง นักล่าที่ล่มสลาย rank S โหเท่จังอะ โรซาเลีย ผู้ชำนาญปืน โอเค เลดี้เฟย่า ผู้ไม่มีวันตาย เลโอเกฟฟินฮาร์ส ลอร์ดแห่งลูมินัส rank เอส เอส โอ้โห ก็จะมีคุณสมบัติบอกอยู่นะครับ อืม อ๋อ นี่ปลดล็อกไง เห็นปะ มันมีให้ปลดล็อก นี่เราสร้างได้เลยนะ นักล่า อันนี้ก็ได้เลย อ่า S ก็ได้เลย โรซาเลียต้องปลดล็อก สี่ร้อยห้าสิบสองบาท อืม เราใครดีล่ะ แกเลตโวกแก๊งแล้วกัน เอาคนแรกนี่แหละ อืม เอามันนี่แหละ เอา นักล่าที่แข็งแกร่งจากตอนเหนือ กาเลตนำพวกพ้องของเขาผ่านการต่อสู้ต่างๆ กับดราบอนเพื่อเอาชีวิตรอด เขาเป็นผู้นำไม่เหน็ดเหนื่อยที่พยายามให้ดีที่สุด และอุทิศตน ที่จะเสียสละทุกอย่างเพื่อปกป้องบ้านเกิดของเขา skill คืออะไร มีน่าจะตีแรงแหละเนี่ย เอา น่าแกว่งดาบดูได้ โอเค อันนี้เป็นโจมตีด้านบน น่าจะเป็นแบบงัดขึ้นนะ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นดาบล่วงโรยกดใช้เคลื่อนไหวไปทางด้านหลังเพื่อหลบการโจมตีทั้งหมด ก็คือน่าจะเป็น กึ่งกึ่งแพ parry ด้วยหรือเปล่า อันนี้เดาเอา อ่ะ สร้างเลย อืม ก่อนอื่นนั้นต้องใส่ชื่อใช่ไหม โอเค เราก็ต้อง next next แหละ ไม่มี end game อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ยืนยัน ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง quest สำเร็จ เอาแค่นี้ก็เสร็จเสร็จแล้วเหรอเนี่ย นี่คือ quest สำเร็จแล้วเหรอ น้ำยาต้านน้ำแข็งมหากาพย์ได้รับ ยี่สิบเซน ต้านน้ำแข็งเป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาที ที่มาผจญภัย โอ้โห มันเป็นเกมยังไงวะ อืม อยากรู้แล้วเนี่ย ที่โหลดมาเล่นคืออยากรู้แค่นั้นแหละ อือเป็นอย่างนี้เหรอ ก็ทางนี้ทิศทางอย่างนี้ โอเค ทางซ้าย อันนี้ฟัน ดูซิ อันนี้เป็นหน้างัดขึ้น อ่า มี cooldown แล้วหนึ่ง และลูกศรไปทางขวากับ อันนี้คืออะไร อ๋อ dash นะครับ นี่ก็จะเป็นกระโดด อ่ะ โอเค ได้อยู่ มาปับปับปับปื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บหลบ หลบ หลบก่อน มับ เรียบร้อย เสร็จเป็นหนึ่ง อ๋อ มี combo ด้วย โอเค เฮ้ย แต่ภาพมันดูแบบโอเคดีนะ อ๋อ โอเค กระโดดแล้วฟันได้ โอเค อ่า มา ยังพอได้อยู่ ห้าฮิต จะต้องปั๊บเขาให้ มับ มับ โอเค สวย ได้อยู่ let's go คงไม่เจอบอสเลยมั้ง เฮ้ย มี skill อะไรไม่รู้ว่าโผล่ขึ้นมาแดงๆ ขอใช้ก่อนดิ มับ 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 เอา เป็นเหมือนอะไรสักอย่าง เป็นระเบิดมั้ง ปึ๊บ มับ เสย ฟันแล้วเสย กระโดดหลบ ปั๊บ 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 ได้อีกทีนึง กลางอากาศก็ได้ ปึ๊บ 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 มับเข้าให้ อืม อืม โอเค สวย หืม จบเลยเหรอ โอเค เราได้ชุดเกราะมานะ อืม ก่อนและหลัง สวมใส่อัตโนมัติ สวมใส่ไปก่อน จังหวะนี้ ไป ต่อไป ดูซิมันจะเป็นยังไง ก็ได้ค่า X พง เอ็ก พี มา ตรงนี้นั่น อันนี้เป็นน้ำยาต้านไฟมหากาพย์ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้านไฟเป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาที ที่มาผจญภัย การทำลายบรรพบุรุษ โอเค เราได้เหมือนเป็นอันนั้นมาละ มับพับพับหลบสิ หลบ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  มับ นั่นแน่ มีโยนของ โยนอะไรมา ธนูหัว มึงธนูหัว ยังไง ยังไง ปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมา ปีน ปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมาตาย โอ้ มันยิงขึ้นข้างบนได้ด้วยเว้ย ก็มาดิครับ มาดิ มาดิ มา มาสิ เออ ดูเหมือนจะไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก เป็นเกมที่มีความรู้สึกว่าน่าสนใจ ปึ๊บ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  เอาธนูก่อน มับ สวย ฟันเสย มันต้องมีวิธีการลด cooldown แบบค่า skill เราอะ มับ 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 อุ๊ย โดนไว้ เล่นแบบไม่คิดอะไร ขึ้นมา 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 กลายเป็นติดกระโดดไปแล้วนะตอนนั้น ปึ๊บ โอเค ธนูมันยิงย้อย เดี๋ยวนะ แดดใส่ปั๊บปั๊บ เดี๋ยวนะแดดแล้วฟันได้ไหม ไม่ได้ ก็ต้องกดให้เร็วอ่ะโอเค น่าจะโอเคอยู่ ลองเลยปั๊บปั๊บปั๊บ บึ้ม สวย ปับปับตาย เรียบร้อยจบ ยิ่งยิ่งมาไกลๆยิ่งแบบศัตรูเริ่มเยอะขึ้น โอ้โอ้เนิบเขาให้ ตีแรง ฟันแบบ อันนี้เลย เสย จบ เรียบร้อย อือฮึ ได้ดาบนะครับ เก็บอุปกรณ์สถิติโน่นนี่นั่นมาใส่ปุ๊บจะโจมตีเป็น พลังจะหกร้อยเก้าสิบสี่โจมตีจะขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบสองเลือด ไม่เพิ่มพลังป้องกันไม่เพิ่มโจมตีน้ำแข็งมาใส่ แล้วก็ไปต่อ เออมันดีตรงที่มันไม่มี tutorial อะไรเยอะ มีความน่าสนใจเว้ย โอเค เต้าพลังงานอะไรผู้อ่านไม่ทันขอโทษขอโทษ มาเราได้ดาบใหม่มาแล้ว ดูที่เป็นไง มับโอ้โหตีเป็นน้ำแข็งสวยอย่างเงี้ย ถือว่าดี มับ เออมาดิ ก็คือสถานะน้ำแข็งก็น่าจะแบบ คือติดสตันด้วยป่ะ โอ้กระโดดสองจังหวะก็ได้ กดกระโดดต่อเนื่องอะไรแบบนี้โอเค ถือว่าดีอยู่ มับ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 ตุบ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 ธนูเอาก่อนเลยเนี่ยน่ารำคาญ มานี่เหลือมึงคนเดียวแล้วแหละ เออมาโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา นั่นแน่ทำเป็นยิงโอ้ยกระโดดมั่วไปหน่อย มา มาดิเอามาดิครับเออ นี่แค่เลเวลหนึ่งเนี่ย เราเลเวลหนึ่งเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 หลบสวย อีกสักที มับมับมับ มือมันไปโดนไอ ตัวกระโดดไง โอเคมาเออเรียบร้อยโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมามับสวยงึบ เรียบร้อย ยังไม่หมดอีกหรือไงโอ้โหมาเยอะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอยก่อน ทีละนิดทีละนิด หลอกให้มันยิงข้างบนแล้วเราก็ฟับแล้วก็ฟาดนึ่มเรียบร้อยจบเอายังไม่จบนี่ว่ะ ตกใจ แน่ ได้ของเพิ่ม อือหือโอเคเลเวลสองนะครับ เพิ่มพลัง ขึ้นนะ จากหกเก้าสี่เป็นหกเก้าเจ็ด คีย์ในเรื่อง สูงสุดยี่สิบ ปลดล็อก ดาบล่วงโรย ไอ้ที่ว่าเป็น skill parry หรือเปล่า สวมใส่อัตโนมัติ พลังขึ้นเป็นเจ็ดร้อยโจมตีไม่ขึ้น เลือดเพิ่ม ป้องกันไม่ขึ้น โอเค อันนี้ดาบอะไร เฮ้ยมันเนี่ยโอ้โหมันยังไม่มันยังไม่ได้เหรอ อ่ะไปไปต่อก่อน ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง น้ำยาต้านไฟ โอเค ยังไม่เห็นได้อะไรเลย ไอ้น้ำยาต้านฟงต้านไฟเนี่ย ดูดิมันจะเป็นยังไงวะ มาเรามีนี่ skill parry น่าจะใช่นะ ผมเดาเอา เฮ้ยบอสบอส บึ๊บ อืม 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 ตีอย่างเดียวจังหวะเนี้ย ขอลองทีนึง อ๋อหลบมันคือหลบนั่นแหละ หลบแล้วโจมตีกลับงี้เหรอ แต่ก็นะมี cooldown แล้วลองใหม่ อ๋อคือถ้าเกิด คือเรากดหลบปุ๊บแล้วเรากดโจมตีไปด้วยมันคือจะหลบแล้วก็แบบกลับมาโจมตีเลยอะไรแบบนี้ โอเคมามา ต้องเล่นให้คล่องก่อน ปุ๊บมายังโดนอยู่ยังโดนอยู่ ผมรู้สึกว่า มันก็นะนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืมแบบนี้ หวด เฮ้ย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 รู้สึกไม่ค่อยดี มา หลบไหมล่ะ อืม ก็มาดิเอามา ขอใช้ซะหน่อย อืมจบไหมจบไหม มีตัวช่วยว่ะ ตัวทีก็จะ มีทั้งยิงแบบวิถีโค้งยิงแบบตรงนะ โอเค ได้อะไร เลเวลสาม เอ่อปลดล็อกเคลื่อนที่หลบ ปลดล็อกพ่อค้าปลดล็อกร้านค้า อันนี้เป็นสวมใส่อัตโนมัตินะครับคือดาบอะไร อ่าพลังขึ้นโจมตีขึ้นเลือดไม่ขึ้นการโจมตีพิษอ๋ออันนี้เป็นดาบพิษ มาเดี๋ยวเราไปลองกัน เดี๋ยวดูซิว่าดาบพิษมันจะเป็นยังไง ที่เราใช้อยู่เป็นเอ่อเมื่อกี้เป็นดาบน้ำแข็งนะ Sword ไอว่างั้น <laughs> แรกๆผมก็ไม่ได้อ่านว่า Sword หรอกมา Sword <laughs> มันนอกมันนอก <laughs> ไหนวะมันทักอันไหนวะเมื่อกี้นี่มันขึ้นมา ติดพิษเว้ย เฮ้ย ติดพิษมันสวยว่ะ อืมติดสตันด้วยน่าดีดีอย่างเงี้ย ปึ๊บ แล้วไอ้ดาบร่วงโรยเราอยู่ไหนวะ ดาบร่วงโรยอ่ะ ไอ้ดาบร่วงโรยอยู่ไหนวะ ไอ้นี่มันขึ้นมาใหม่อ่ะ ไม่เจอว่ะ โอ้กลางอากาศก็ใช้ได้ ใช้หลบได้ อืมมาเร็วกว่าเว้ย อืม จบไหม มันจะอืออือเกือบเกือบได้อยู่ได้อยู่ สวย มา หลบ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 ปึ๊บปึ๊บมับปั๊บปึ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 ๊บหลบมานี่อืม ปึ๊บปึ๊บ ฉันอยู่นี่เว้ย จบไหมมึง อย่างนี้ก็ต้องมีดาบไฟอะดิ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยต้องมีไฟแน่เลยเหมือนเดียโบอะ ใช้ skill เลย เออ ติด stun ด้วยหลบปึ๊บมาสวย เออนี่ เป็นไงเป็นไงอย่าหือกับพี่น้อง โอ้ยเฮียโดน อ่ะมา เก็บธนูก่อน ปึ๊บปึ๊บ ดูเยอะดูเยอะ มาดิเอามา เรียบร้อย จะได้ของอยู่ <coughs> โอเค สวมใส่อัตโนมัตินะครับอ๋ออันนี้เป็นชุดเกราะ เกราะขาของเรา โอเค ใส่เลย ได้อะไรอีก มา แหล่งผลิต พลังงานธาตุมหากาพย์ โอ้โหแสดงว่าถ้าเกิดตีวุฒต้องใช้ ไอ้ตัวนี้แหละถ้าเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวนะผมขอกดดูดิ ต่อเนื่อง อ๋อมีแค่ต่อเนื่องลองอีกครั้งแล้วก็ออก setting อยู่ตรงไหนก่อนจังหวะนี้นะครับ อืม โอเคมาเดี๋ยวเราออกก่อน <coughs> มาอันนี้หน้าเป็น อ๋อเฮ้ย อ๋อทำไมไม่ได้สามดาวล่ะ มันเกิดจากอะไร อืมอ๋อนี่มันจะมีบอกนะครับทุกคน ความเสียหายที่ได้รับต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืมโอเคโอเค อันนี้ก็ quest ไหน รับได้ quest หลัก รับแล้วไงต่อ รับทั้งหมด อ่ะ อ่ะกดออก ยังไม่จบอีกเหรอ รับทั้งหมดดิ คุณไม่มี quest ให้เก็บ quest หลักรับทั้งหมด อ่ะ จบ อันนี้เป็น skill อ๋อ ตีสโอ้มาเพิ่มอย่างนี้ได้เลยเหรอ มีแกว่งดาบโจมตีด้านบน ดาบร่วงโรยใส่แล้ว อ๋อ คือดาบร่วงโรยก็คือไอ้ถอยหลังนั่นแหละ ไอ้ที่ว่าหลบนะครับ อันนี้เป็น passive skill ก็คือติดตัว เทคนิคตึ๊ดๆสวมใส่แล้ว โอเค เบื้องต้นมีอะไร อืม อืมโจมตีทางอากาศ โอเค เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้ อันนี้เป็นอุปกรณ์ก็คือดาบที่เราได้มา ทั้งหมดทั้งมวล อ๋อมีอัพเวลได้ด้วย ใช้หกร้อยเรามีหกหมื่นนะลองอัพสักหน่อย โอเคไป สักนิดนึง อันนี้เป็นชุดเกราะ เอ้ยไม่ใช่ เมื่อกี้อัพผิดป่ะ โอเค อันนี้เป็น หมวกชุด ไฮแลนด์ มา ทีละนิดก่อน นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ก็บวกไปนิดนึง ดาบ อัพซะ โอเค คราวนี้เราตีบวกกันวุ่นวายแล้วมีอัญมณีด้วย นะมีวงมีแหวนมีโอ้โหเยอะ บอกเลย ก็เริ่มอะไรเนี่ยอืม นี่ก็น่าจะมีเคลียร์แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเคลียร์แบบโดยที่แบบเราไม่ต้องเล่นเองอะเนาะ ตอนนี้อยากเห็น setting มากเลย โอเค นี่น่าเป็นหน้าหลัก มาละนี่ไง setting มาละ โอเค Google Play เชื่อมได้ Facebook เชื่อมได้ บัญชีผู้ใช้ต้องเชื่อมบัญชีก่อนนะ โอเค อันนี้เป็น setting เสียงปึ๊บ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  มี frame rate มี อะไรแบบนี้ ภาพระดับสูงทดลอง การควบคุม โอเค แต่ว่าเกมต้องใช้จอยเล่นได้สิ ดูละ โอเค มีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ มี gift code นะครับ มีนู่นนี่นั่น โอเค แต่ตอนนี้เดี๋ยว ผมไปผูกบัญชีก่อน อันดับแรกนะทุกคน จะได้แบบกลับมาเล่นใหม่ มันจะได้ไม่แบบ ไม่ต้องไปเริ่มใหม่หมดนะครับ ดูแล้ว ดูแบบมีความน่าสนใจนะครับสำหรับเกมนี้ Demon Hunter นะ โอเค อาจจะเป็นแบบ ดูทรงเหมือนง่ายๆนะ เออ แต่มันเล่นแบบฆ่าเวลาได้นะ เกมอะไรแบบนี้นะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะครับ ไป ลองสัมผัสกันเองนะ ผมแค่แนะนำเฉยๆอืมไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ ไปลองเล่นเอง โอเคครับทุกคน สำหรับเกมนี้ Demon Hunter ถือว่าดีอยู่ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคน See ya รักนะ จุ๊บจุ๊บวับ